นาวาอากาศตรีส่งเสริมมาเพิ่มนะครับ สนามแห่งนี้คลองสี่แห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ
แต่เราเจ็บครับ ว่าไงบิน เอาก่อน ชู
พี่ตรงพิตตี้ต่อหน้าใครจะพา
พี่โจ้แม่งไม่ยอมพามาเลยนัดนี้ดูเลย
โอ้
อาจารย์
พูดกันเลยเรื่องพิตตี้
คดีเนี่ยเมื่อคืนนี้ สวัสดีครับอาจารย์ทีมผมทีมนักบุญครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่จอน
แนะนำอีกทีครับคราวนี้
ครับสวัสดีครับผมนาวาอากาศตรีส่งเสริมมาเพิ่มนะครับ สนามแห่งนี้คลองสี่แห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ที่จะมาเล่นเรามีสนามหญ้าเทียม7คน1สนาม
ครับผม
สนามหญ้าจริง สนามไม่ฮะสนามหญ้าจริง7คน1สนาม
ครับยาจริง
แล้วก็สนามหญ้าเทียม7คน2สนาม
สองสนามนะครับ
และสนาม5คนในร่มอีก2สนาม
12สองสนาม
และสนามหญ้าอย่างดี11คนมาตรฐานอีก1สนามนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะไปเตะ
ลองมาสิฮะลองมานะครับ
อันนี้ประวัติคร่าวๆเลยครับอาจารย์ก็เป็นอาจารย์เล่นให้ทีมอะไรมาครับ คร่าว
ผมเป็นอดีตนักเตะ ทีมชาติไทยแล้วก็
ๆครับ
อดีตสโมสรทหารอากาศนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผันตัวเองเนี่ยจากการคุมโค้ชเรียนโค้ชระดับสูงมาเรียบร้อยคราวนี้ก็มาเปิด
ครับ
Academy ของตัวเอง
Academy ของตัวเองนะครับ
ใช่ครับ OAZ Football Academy นะครับ
แนะนำเลยนะครับ OAZ นะครับอันนี้เด็กเยาวชนยุวชน
ครับผม
<laughs> รู้จักอาจารย์ดี
ครับผม
ผมมาได้เย็นๆโอ้โหผู้ปกครองกันเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราปลูกฝังในเรื่องของ basic แล้วก็ skill ทักษะของเขา นะครับเพื่อให้ปลูกฝังแล้วต่อยอดให้เขาต่อไป
ครับ
แล้วต่อไปอนาคตเนี่ยมีข่าวดีแล้วนะฮะเด็กโตเนี่ย
ครับ ครับ อาจารย์จะเปิดสอนมีเด็กโตตอนนี้ถึงกี่ปีครับอาจารย์
ใช่ครับตอนนี้เราถึงแค่10 12 เดี๋ยว 13เนี่ยคนที่เด็กที่จะเข้าม.1
12 นะครับ
เนี่ย
อ่า
เด็กที่เข้าม.1 เนี่ยมีละเราจะมีที่เรียนให้กินฟรีอยู่ฟรีทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดเพราะว่า
ได้ อันนี้อนาคตใช่ไหมครับต่อยอดนะครับ
อ่าน แล้วก็ตอนนี้มีลีกจัดนะฮะประชาชนก็ติดตาม
ครับครับครับใช่นี่แล้วก็เตะกันอยู่
นี่ฮะ เพียบเลย
เพียบเลยนี่ครับแนะนำครับมาได้นะครับ
ครับ
มีลูกมีหลานส่งมาได้เลยครับ OAZ
ครับผม
ของอาจารย์ส่งเสริมนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวพ่อแม่ชูมือ
เดอะอ้วนเดอะอ้วน
เดอะอ้วนครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
เดอะอ้วน
ชื่ออะไรครับ
เดอะอ้วน
เดอะอ้วนชื่อจริงนามสกุลน่ะแหมไม่บอกเลยนะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
นะเป็นพ่อใครครับ
ให้ไปสืบหาเอง
เป็นพ่อใครครับ
หาแบบสืบยากมาก
เป็นพ่อใครครับ
อ๋อเป็นพ่อเภสัช
นี่พ่อชาววัดวิรชาติครับโอเคครับพ่ออิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าเพิ่ง สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับใครๆเรียกผมว่าป๋าธงนะ
ครับ
ในสนามบีจีชื่อจริงๆผมธงชัยพรศรีเสวีนะครับ ผมก็แฟน ทั่วไปครับของบีจี
ได้แฟนบีจีตัวยงครับโอเคครับอันนี้ป่าธงกระต่ายไหมจันครับ
แฟนบอลนักลงทุนครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในสนามครับ
ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
พี่หมูคลองสามครับ
นี่พี่หมูของสามนะครับนะฮะนัดที่แล้วไม่ได้มานะครับนัดนี้กลัวเสีย3 ขวด
ไม่มีตังค่าเบียร์
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเราขำๆนะเอากายนี่พี่หมูครับแนะนำตัวหน่อย
รูนบีจีครับ
เอ้าไม่ใช่ไอ้พี่เคยลงว่าอะไรนะกองหลังอ่ะ
วิกเตอร์
วิเตอร์ลูน <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้มารู้กัน <laughs> โอเคไม่เน้นผล <laughs> แต่เสมอได้ก็ดีนะ <laughs> อย่างน้อยโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
เพื่อน
แนะนำตัวนะครับ
อ๋อ อะไรวะ
เอาชื่ออะไรล่ะโอ้ แนะนำหน่อยลูก
จอนบุรีรัมย์ครับ
เอาเฮ้ย อันนี้บัตรจอนครับบุรีรัมย์ครับอันนี้เป็นพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเป็นพวก spy <laughs> เฮียเชียร์บุรีรัมย์มาอยู่บีจี นี่เลยครับคนนี้ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ณเดชน์
ณเดชน์ครับ <laughs> อันนี้พี่ตาครับหรือพี่โชคครับบีจีครับ ฮะนี่แหมแน่นอนแนะนำตัวหน่อยครับ
ยูอาร์มครับ
อาร์มอะไรครับ <laughs> อาร์มี่ครับอันนี้ครับ มาจากในหมู่บ้านโดยแท้เลย <laughs> โอเคนี่น้องอาร์มนะครับ แนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ ตัวครับ
โอเคครับ
นี่ได้มาเล่นกับกระต่ายแสบแมตช์แรกเลยเพิ่งได้เชื่อ
<laughs>
ไม่มีแรงด้วย
อันนี้พี่ชายชัดชัยนะครับบุบมโอเคเดี๋ยวให้เจอกัน <laughs> ไม่มีแรงเยอะนะ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับอันครับ
อันนี้อ่านนะครับอันนี้ B2R <laughs> แต่ตอนนี้เป็นหลายทีมเลย <laughs> เป็นโกให้ BG ทุกคน <laughs> ทุกทีมโอเคครับน้องอ่านนะครับโอเคครับสีชมพูเชียร์
อุ้ย
โอ้โห ฟาว โอ้โหเฮียรอด อันไอ้เหี้ยอัน ไอ้อัน
มันไม่แม่นเลย
สวย เห็นป่ะครับ ผมบอกแล้วเขาเล่นได้ไอ้พ่อว่าอะไรนะ พี่เคนสวัสดีครับ โชว์สวัสดีครับ
ไม่เคยเจอพวกนี้ไง
โอ้โห เกือบ เขาไม่ได้เล่นมานานพี่เขาเพิ่งเล่นเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเอง เขาไม่เล่นมา3 ปี โอ้ อาร์ต โอเคเจอกัน เรานี่ไม่รู้ข้อมูลอะไรหมดเลยนะจอนขนาดไอ้เหี้ยมา2 นัดแล้ว
รู้หมดอะยังอินอยู่นะยังคุยกันเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประเทศรัสเซียประเทศต่างแดน
เฮ้ยโอ้โห
3 ขวดร้อย
สวยงาม
พี่ตรงพิตตี้ต่อหน้าใครจะพา
พี่โจ้แม่งไม่ยอมพามาเลยนัดนี้ดูเลย
โอ้
อาจารย์
พูดกันเลยเรื่องพิตตี้
มีคดีเนี่ยเมื่อคืนไม่ใช่เหรอ
เฮียโอ้โหหน่อยเดียว อุ้ยโอ้โหเฮียหน่อยเดียวเฮ้ยแต่เราเจ็บครับ ว่าไงบิน เอาก่อน ชวนโอ้โห ยิ้มได้สัตว์เย็ดแค่ นี่ครับน้ำใจครับป๋า เราต้อง ดูยังไงวะเนี่ย ไหวปะ
ล้างตาหน่อย
เฮียนักเตะเรา อ๋อไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคครับน้ำใจนักกีฬาไม่เป็นไร โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะลุ่ง
โอเคครับเดี๋ยวเจอ อยู่เจอนี่เคยเจอหลายหลายครั้งแล้วเนี่ย โอเคครับขอบคุณครับ โอเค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 ครับน้องโอเคครับโอเคครับ เรียบร้อยโอเคผล ไม่อยากเล่า
ช่วยกันยิงสองทีมวันนี้สองทีมช่วยกันยิง
โอเค เฮ้ยตกลงโดนใครครับ รู้ยัง
รู้แล้วครับ
ใครครับ
เบอร์5
เบอร์5เฮ้ยเบอร์5ใครวะ
วิเตอร์
วิเตอร์เตะ ใช่ ไม่เพราะว่าน้องมันบอกว่าน่าจะเป็นทีมเราเองเนี่ยเตะกันเอง
โย
ไอ้แม็กวายแม็กวาย
เบอร์5แม็กควาย
ใครครับ
เบอร์5แม็กควาย
อ๋อ
ไม่ใช่วิกเตอร์ครับ
คอนเทนต์เนี่ยพ่อ
หน้าตานี่แม็กควายชัดๆเลย
แต่เสร็จแล้วเราไปไหน
เบียร์ดิ
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่อันนี้มาเตะเพื่ออะไร ที่แล้วได้จุดโทษครับนัดนี้โหยิงได้ เฮ้ บอกเบอร์มาชื่อมาไม่นั้นเนี่ยก็ได้แล้วป่าธงยังได้เลยเนี่ยไม่นั้นก็ได้ป่าพร้อมป่าธงกันเนี่ย
ลงน้อยแต่100%
ใช่นี่อะไรนะพี่โชว่าอะไรนะ
บอกลงน้อยแต่100%
ใครนี่ลงน้อย100%พี่เขาวิดพื้นทุกวัน สุดยอดป่าเนี่ยป่าวิดดูนะ อะไรนะ
ปกติเขาไม่กินข้าวออกกำลังกายนะแต่เจอโยเนี่ยกินข้าวเกือบทุก2 ชั่วโมงเลย
มื้อแรกกินชาบู2 คืนที่แล้วเนี่ยแม่งรอบไปเที่ยงคืนกินชาบู
ไปกินเช้า เป็นไงเชื่อยังมากับผมเจนิดว่าอะไรมากับโย
แดกทุกร้าน ผ่านหน้า
เจนิดบอกมาโยแดกทุกร้านพี่รุน แต่บินก็บอกไปเถอะ อะไรนะ บินบอกว่าอะไรนะ
ไม่บอกพี่ลุงครับเตะก็บอกครับพวกกันไม่โกรธหรอก
เออพวกกัน ไม่โกรธหรอก
พวกกันไม่โกรธหรอกบอกมาเลย
ถ้าหักขึ้นมาค่อยโกรธ
ถล่มไปเลยนะถล่ม7-2
อะไรนะ อาจารย์อยู่วะอาจารย์อยู่วะ
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์มาน้าเต่าอยู่น้าเต่าอยู่
เฮ้ยไม่ต้องหรอกมั้งเก็บก็ได้